เรื่องเล่าขวัญผวา ผีปอบหิวเด็ก ฉันเพิ่งจะคลอดลูกที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งในกรุงเทพ โอ้ยน่าเกลียดน่าชังจริงๆ
ทำไมพูดอย่างนั้นล่ะแม่ ลูกผมออกจะน่ารัก
น่ารักมากเลย โอ้ยโบราณเขาไม่ให้พูดแบบนั้น เดี๋ยวผีอิจฉาจะเกิดเรื่องไม่ดี เออจริงด้วย พอพักฟื้นได้สองอาทิตย์ ฉันก็พาลูกกลับบ้านนอก ซึ่งบ้านของฉันอยู่ในหมู่บ้านเล็กๆ อำเภอศรีขอรภูมิ จังหวัดสุรินทร์ กว่าจะกลับถึงบ้านก็เย็นย่ำ วันแรกที่กลับมาถึงบ้านอะไรๆก็ยังไม่ลงตัว เพราะบ้านถูกปิดเอาไว้เป็นเดือน แม่ของฉันไปอยู่กรุงเทพช่วงก่อนที่ฉันคลอด แล้วก็เพิ่งกลับมาบ้านนอกพร้อมกัน วันนั้นฉัน สามี และแม่ ก็วุ่นกับการปัดกวาดทำความสะอาดบ้านทั้งหลัง นอนกันข้างล่างนี่แหละ กลางคืนแม่จะได้ช่วยเลี้ยงหลานได้ งั้นเดี๋ยวฉันหาที่นอนมาปูที่พื้น แต่พี่ขึ้นไปนอนข้างบนเถอะ เดี๋ยวลูกร้องกลางคืนจะไม่ได้หลับเอา เพราะพรุ่งนี้ต้องไปทำงานแต่เช้า
ได้จ้ะ
ฉันปูที่นอนกับพื้นนอนอยู่ในห้องโถงของบ้าน เพราะมันกว้างดี วางเปลลูกได้สะดวก ส่วนแม่ของฉันนอนอยู่ในห้องนอนใกล้ๆกัน ช่วงลาคลอด ฉันก็กะจะเลี้ยงลูกอยู่ที่บ้านนอกสามเดือน ลูกของฉันไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ เพราะคลอดก่อนกำหนด โดยคลอดตอนอายุครรภ์แปดเดือนเท่านั้น ตัวเขาจึงเล็กนิดเดียว แต่ร้องเสียงดังมาก เอ้ารีบป้อนนมสิอย่าช้า ร้องดังสามบ้านแปดบ้านแล้วเนี่ย เดี๋ยวชาวบ้านเขาจะหนวกหูเอา โอ้โอ้โอ้ไม่ร้องนะคนดี กินนมแล้วนอนนะลูกนะ คืนแรกที่กลับบ้านผ่านไปได้ด้วยดี แต่วันที่สอง สามีจะต้องไปทำงานที่ต่างอำเภอ
ไปแล้วนะ เดี๋ยวเย็นนี้จะรีบกลับมา
ไม่ต้องมาหรอก มาวันศุกร์เลย ไปกลับมันไกลมากแล้วก็เปลืองค่าน้ำมันด้วย
อยู่กันได้เหรอ
ได้สบาย
งั้นพ่อไปก่อนนะจ๊ะ
<laughs> ดูลูกสิ น่ารักเชียว รีบไปรีบกลับนะจ๊ะ เอ๊ะ ใครเนี่ย ไม่ใช่คนหมู่บ้านเรานี่นะ โอ๊ยตกใจหมดเลย โอ้ แรงเยอะดีจังคนแก่คนนี้ โอ้ยอย่าร้องนะลูกอย่าร้องเป็นอะไรเนี่ย นั่นสิเมื่อกี้ก็ยังดีๆอยู่เลย วันทั้งวันก็ง่วนอยู่กับการจัดบ้านและดูแลลูก ซึ่งเด็กในวัยนี้ก็หลับหลับตื่นตื่น พอตื่นก็ร้องพอได้ดื่มนมก็หลับไป เออเลี้ยงง่ายมากไม่งอแงเท่าไรเลยนะเนี่ย ตามประเพณีเมื่อกลับมาถึงบ้านต้องทำพิธีเซ่นบอกปู่ย่าตายายและบรรพบุรุษว่าพาหลานกลับมาบ้านแต่ฉันกับแม่ก็ยังวุ่นๆอยู่ยังไม่ได้ทำพิธีเซ่นเลย ตกเย็นวันนั้นหลังจากอาบน้ำกินข้าวเย็นเสร็จ ฉันกับแม่ก็พาเจ้าตัวเล็กเข้าบ้าน วันนั้นอากาศอบอ้าวมากบ้านฉันก็ไม่ได้ติดแอร์ด้วยฉันจึงเปิดประตูบ้านทิ้งเอาไว้ปิดไว้แค่เหล็กดัดเพื่อให้ลมจากภายนอกพัดเข้ามาในบ้านได้อากาศจะได้ไม่ร้อนเกินไปนัก เอ๊ะทำไมเจ้าตัวเล็กงอแงเหมือนไม่ค่อยสบายตัวนะเนี่ย ไม่มีไข้นะแม่ อาจจะเพราะอากาศร้อนก็ได้ เปิดพัดลมแต่หันไปทางอื่นอย่าให้พัดลมสองตัวเดี๋ยวเป็นไข้เอา วันนี้เจ้าตัวเล็กดูไม่ค่อยสบายตัวเท่าไหร่ ฉันป้อนนมคุยด้วย แล้วก็กล่อมนอนจนหลับไป พอเจ้าตัวเล็กหลับฉันกับแม่ก็แยกย้ายกันไปนอนต้องรีบนอนเอาแรงไว้เพราะเขาจะต้องร้องตื่นมาหิวนมตอนดึก เฮ้ยไอ้ผีปอบออกไปเลยนะออกไป โอ้ยเอ้ยไปแล้วนี่เนี่ยออกไหมออกไหม แม่ตื่นเร็วตื่นผีปอบมา ฮะ ฮะ โอ้ย
เออเออไปนะ
ฝันเหรอเนี่ย
ไป
เอ๊ะ
ออกไปเลยนี่แน่เฮ้ย
แม่เป็นอะไร
โอ้ยโอ้ยแม่ฝันร้ายเอ้ยปิดประตูเร็วไปปิดประตู
ฉันรีบวิ่งไปที่ประตูเพื่อจะปิดมันแต่สิ่งที่เห็นอยู่เบื้องหน้าที่นอกรั้วนั้นมีดวงตาสีแดงก่ำจ้องมองเข้ามา ฉันเพ่งสายตาดูว่ามันเป็นตัวอะไรแล้วก็เห็นเป็นหมาดำตัวใหญ่จ้องเขม็งเข้ามาในบ้าน แม่หมาดำปิดประตูสิจ้า ฉันปิดประตูแล้วเข้ามาอุ้มลูกที่ร้องจ้าอยู่ โอ้ลูกขวัญเอ้ยขวัญมาไม่มีอะไรนะลูกนะนอนนะคนดีนอนนะจ้าลูกจ๋า
โอ้ยสยองจริงๆ
เฮ้ยไอตัวเล็กเงียบแล้ว เมื่อกี้อ่ะหนูฝันน่ากลัวมาก
แม่ก็ฝันร้ายมาก
แม่ฝันว่าอะไร
แม่ฝันว่ามีผีปอบมันจะมาเข้าบ้านแม่ก็เลยออกไปตีกับมันเจ็บไปหมดทั้งตัวแล้วก็ตกใจตื่นวิ่งออกมานี่แหละ
โอ้ยฝันเหมือนกันเลยแม่หนูฝันว่ามีคนมาบอกว่าตื่นเร็วผีปอบมา
โอ้ยแล้วใครมาบอกล่ะโอ้ยน่ากลัวจริงๆแม่ไม่กล้านอนแล้วล่ะ
อีกเดี๋ยวก็จะเช้าแล้วงั้นเรานั่งอยู่อย่างนี้ก็แล้วกันนะแม่
เออ
ฉันกับแม่นั่งเฝ้าลูกจนเช้าไม่มีใครกล้านอน โอ้ยจริงเหรอป้าน่ากลัวจังเลยเอ๊ะแต่เมื่อวานน่ะตอนเย็นฉันเห็นคนแก่ที่ไหนก็ไม่รู้ไม่ใช่คนหมู่บ้านเราปั่นจักรยานมาแถวบ้านป้าด้วยแหละ
เออจริงเหรอต้องเป็นปอบแน่ๆเลย
เล่าเรื่องนี้ให้ใครฟังเขาก็บอกว่าน่าจะเป็นผีปอบได้กลิ่นเด็กมันจึงตามกลิ่นมาโชคดีที่บ้านของฉันยายปลูกต้นหนาดไว้รอบบ้านเต็มไปหมด และเช้าวันนั้นฉันกับแม่ก็ทำพิธีเส้นบอกบรรพบุรุษบอกของรักษาช่วยปกปักคุ้มครองลูกหลานให้ปลอดภัยจากภยันอันตรายทั้งปวง ตามประตูหน้าต่างก็เอาว่านไพลมาติดไว้เพื่อป้องกันอีกทีหนึ่ง เฮ้ยเรียบร้อยเท่านี้ก็น่าจะกันได้ปลอดภัยแล้วละ ปลอดภัยแล้วนะจ๊ะลูกหมูน้อยๆของคุณแม่ <laughs>